สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสอนใช้งาน TradingView Ver 2024 นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่รู้จัก TradingView นะครับ TradingView นะครับคือแพลตฟอร์มนะครับที่เรียกว่าใช้ดูกราฟได้หลากหลายสินทรัพย์ทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นคริปโตทองคำสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ ก็สามารถดูได้ทั้งโลกเลยนะครับ เป็นแพลตฟอร์มที่เทรดเดอร์ส่วนใหญ่ใช้กันนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ให้พิมพ์ใน Google ว่า TradingView แบบนี้เลยแล้วก็จิ้มเข้ามาที่ลิงก์แรกเลยนะครับ tradingview.com นะครับพอจิ้มเข้ามานะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้านี้ ผมแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ สมัครสมาชิกไปเลยครับผมก็คือการ sign up นะครับหรือว่าการสมัครสมาชิกครับผม ตรงเนี้ยมันจะไม่เสียตังค์นะครับในเวอร์ชันเบื้องต้นก็คือเวอร์ชันฟรี เราสามารถใช้ฟรีได้เลยตลอดชีวิตนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแพ็กเกจเสริมอยู่นะครับ เบื้องต้นให้ใช้ฟรีไปก่อนสำหรับพี่ๆมือใหม่ครับผม พอจิ้มเข้ามาเข้าสู่ด้านนี้ปุ๊บ ผมแนะนำให้ไปกดที่รูปคนตรงนี้ แล้วก็ไป sign in นะครับ ส่วนตัวผมนะครับใช้ Google ในการ sign in นะครับ ให้พี่ๆใช้อะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบ อาจจะเป็น Facebook อาจจะเป็น Google ก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะใช้ Google ในการสมัครกันก็คือใช้เมลเดียวกันกับ YouTube ไปเลยนะครับ ก็ง่ายดีนะครับ sign in เข้ามานะครับ ก็กด Google แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ครับผม sign in เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วย Google มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เบื้องต้นครับผมให้ทุกคนเข้าไปที่ Product ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ไปชาร์ตตรงนี้ก็ได้ครับผม มันก็จะเข้าสู่หน้านี้ ทีนี้ครับผมพอเข้ามาสู่หน้านี้ ผมจะอธิบายไปทีละส่วนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มจากรูปขวาบนครับผมฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ผมจะสอนฟังก์ชันพื้นฐานก่อนนะครับ หากคุณผู้ชมเริ่มทำคล่องแล้วค่อยไปฟังก์ชันอื่นๆ เพิ่มเติมนะครับ ผมจะสอนสิ่งที่สำคัญเบื้องต้นเท่านั้นนะครับผมขวาบนนะครับมันคือในส่วนของ chart setting นะครับ ตรงนี้ มันก็จะสามารถปรับแต่งได้นะครับ ผมว่าจะเอาแท่งเทียนสีอะไร แท่งเทียนขึ้น แท่งเทียนลงสีอะไรนะครับ แล้วก็status ต่างๆครับผมสเกลเป็นยังไงบ้างนะครับผมเนี่ยพื้นหลังเป็นยังไงบ้างครับผมมันก็จะสามารถเซตได้หมดเลยครับผมฟังก์ชันการตั้งค่าต่างๆ จะอยู่ตรงฟันเฟืองนะครับเนี่ยตั้งเวลาแบบนี้บางกอกแบบนี้ครับผม จะอยู่ตรงฟันเฟืองหมดเลยนะครับ อันนี้คือเมนูฟันเฟืองนะครับผมซ้ายบนนะซ้ายบนจะมีอะไรซ้ายบนตรงนี้ครับผมจะเป็นโปรไฟล์ของเรานะครับว่าเราล็อกอินเข้ามาแล้ว โปรไฟล์ของเราคือใครอะไรประมาณนี้ใช้เมลไหนครับผมคลิกขวาแล้วก็ Open New Tab ก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นให้ดูว่าโปรไฟล์ของเราเป็นยังไงเนี่ย profile setting แบบนี้เห็นไหมมันก็จะขึ้นนะครับว่าโปรไฟล์ชื่ออะไรแล้วก็สมัครมายังไงบ้างนะครับประมาณนี้อันนี้คือโปรไฟล์เนาะแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างพี่ๆจะเห็นคำว่า Dark Mode นะครับถ้าเราปิด Dark Mode นะครับผมมันจะกลายเป็นสีขาวขึ้นกับอยู่กับว่าคุณผู้ชมนะชอบสีขาวหรือว่าสีมืดส่วนตัวผมอ่ะผมชอบธีมมืดนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยผมจะยกตัวอย่างเป็นสีขาวก่อนแล้วกันนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น sign in sign out อันนี้คือ log out ออกจากระบบนะแต่ว่าถ้าพี่ๆล็อกอินมาแล้วก็คือล็อกอินไว้เลยแช่ไว้เลยครับผม มาล็อกอินทีเดียวนั่นแหละนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเมนูของการตั้งค่าแล้วก็เมนูของแท็บล็อกอินเป็นโปรไฟล์ของเราเนาะ เนี่ยเราสามารถจิ้ม profile setting ตัวนี้ก็ได้ มันก็จะเข้ามาแบบนี้แล้วก็กดกลับมานะครับมันก็จะกลับมาหน้าเดิมทีนี้ด้านซ้ายเนี่ยมีอะไรบ้างด้านซ้ายเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นชื่อหุ้นชื่อสินทรัพย์ของเราครับผมเนี่ยถ้าจะ search ก็ search ตรงนี้ก็คือจิ้มตรงเนี้ยแล้วก็ search นะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยครับผมก็จะเป็น time frame ว่าเป็น time frame อะไร time frame day week month ก็คือ1แท่ง1แท่งเท่ากับ1วันนะครับก็ประมาณนี้แท็บนี้คืออะไรแท็บเนี้ยมันเอาไว้ชี้พี่ๆแบบไม่ว่าจะเป็นชี้นั่นชี้เนี่ยมันเอาไว้ชี้เฉยๆว่าอะไรยังไงเวลาไปชี้แบบเนี้ยมันก็จะมีราคาขึ้นบอกว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่เห็นไหมมันจะบอกว่าราคาเท่าไหร่อันเนี้ย มันเป็นเอาไว้ใช้ชี้เฉยๆนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นยางลบนะครับพี่ๆแล้วก็ด้านล่างนะครับอันที่2เนี่ยจะเป็นการวาดเส้นพี่ๆไม่ว่าจะเป็นเส้น trend line เนี่ยเส้นตรงแบบนี้ถ้าอยากให้เส้นตรงๆพี่ๆให้กด shift แช่ไว้นะครับมันจะตรงแบบนี้นะครับมันเป็นการวาดเส้นนะครับเมนูนี้คือการวาดเส้นนะมันจะมีเส้นต่างๆนานาครับผมไม่ว่าจะเป็นเส้นแนวนอน เป็นเส้นแนวตั้งอะไรก็ว่าไป เมนูเส้นๆพี่ๆจะอยู่ตรงนี้หมดเลยครับผมถ้าเกิดว่าเราจะลบเส้นทำไงถ้าเราจะลบเส้นสามารถจิ้มที่เส้นก็ได้พี่ๆสามารถจิ้มที่เส้นแบบนี้ปึ้งแล้วกดลบจิ้มที่เส้นแบบนี้แล้วกดลบ หรือ ลบทีเดียวก็ได้ ลบ drawing เปี้ยงมันจะหายหมดเลยนี่คือวิธีการวาดแล้วก็วิธีการลบเส้นนะครับอันที่2ตัวนี้ครับผมก็จะเป็นเครื่องมือต่างๆครับผมเป็นเครื่องมือฟิโบนัชชีหรือว่าเครื่องมืออื่นๆครับผมที่เรียกว่าถ้าเกิดว่าเรียนบางศาสตร์มันก็จะได้ใช้เครื่องมือพวกนี้ครับผมอันนี้เป็นฟิโบนัชชีอะไรแบบนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเป็นมือใหม่แบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยยังไม่จำเป็นต้องใช้ครับผมอันที่จะได้ใช้ก็จะเป็นพวกเส้นแบบนี้นะครับเมนูนี้ก็จะเป็น Elliott Wave หรือว่า pattern ต่างๆครับผมตรงเนี้ยถ้าเป็นมือใหม่ก็ไม่ได้ใช้อะไรเหมือนกันนะครับ สิ่งที่จะได้ใช้ก็จะเป็นเมนูนี้เมนู brush หรือว่าแปรงพี่ๆเนี่ยมันจะมีแบบสี่เหลี่ยมมันจะมีสี่เหลี่ยมมันจะมีพวก เส้นผ่านก็คือเส้นต่อเนื่องพี่ๆ เนี่ยเส้นต่อเนื่องจะเป็นแบบนี้เห็นไหม เนี่ย เส้นต่อเนื่องจะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยจะเป็นเส้นต่อเนื่องหรือว่าการวาดเส้นต่างๆเนี่ยวาดรูปสี่เหลี่ยมวาดรูปสามเหลี่ยมวาด curve แบบเนี้ยวาดวงกลมแบบเนี้ยเนี่ยวาดวงกลมแบบเนี้ยส่วนใหญ่มือใหม่จะใช้แค่นี้1กับ2แล้วก็อันที่3เนี่ยจะเป็น text ก็คือการ พิมพ์ข้อความลงไปอย่างเช่นผมคลิกลงไปแล้วก็ ทดสอบ TradingView แบบนี้ นะครับผมก็จะปรับตัวหนาได้นะครับปรับขนาดตัวอักษรได้ต้องมี background ไหมหรือว่ามี border ไหมเนี่ย ประมาณนี้ครับผมมันก็สามารถแต่งได้นะครับหากจากปรับแต่งเนี่ยก็จิ้มที่ตรงนี้แล้วก็กดรูปฟันเฟืองหรือว่ากดลบไปเลยก็ได้ หากอยากปรับแต่งปุ๊บก็จิ้มตรงนี้แล้วก็กดรูปฟันเฟือง มันก็จะมีให้แต่งว่าสไตล์เนี่ยจะเป็นสีอะไรจะอะไรตรงเนี้ย รูปฟันเฟืองเนี่ยสามารถแต่งสีแต่งอะไรให้เส้นได้หมดนะครับก็ลองมาเล่นๆดูนะครับผมก็เป็นประมาณนี้นี่คือ วิธีการใช้งานวาดเขียนนะครับผม เมนูต่อมาเนี่ยเป็นสติกเกอร์ครับพี่ๆเป็นสติกเกอร์นะครับผมเป็นสติกเกอร์ว่าเผื่อเราจะแบบทำให้กราฟสวยๆก็เอาสติกเกอร์มาแปะอะไรแบบนี้ได้นะครับวิธีลบก็คือจิ้มแล้วก็ลบเหมือนเดิม ต่อมาก็เป็นไม้บรรทัดครับพี่ๆมันจะวัดไม้บรรทัด วัดดูเลยว่าจากตัวเนี้ยถึงตัวเนี้ยกี่จุด หรือว่ากี่แท่งอะไรประมาณนี้ครับผมก็อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับ เรื่องต่อมาที่จะได้ใช้มีอะไรบ้างครับผม ตรงนี้ครับผมตัวนี้นะครับมันจะมีชื่อว่า long position กับ short position ตัวเนี้ยมันจะเอาไว้ทำอะไร มันเอาไว้หาจังหวะเข้าแล้วก็หาจุด TP อย่างเช่นสมมติว่าผมจะเข้าราคานี้ผมก็จิ้มไป พี่ๆจะเห็นว่า จากตัวเนี้ยถึงตัวเนี้ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เห็นไหม6%เห็นไหมจากตัวเนี้ยถึงข้างบนเนี่ย6% 2.25 บาท จากตัวเนี้ยถึงตัวเนี้ย คือ 6.43% 2.25 บาทเหมือนกัน นะครับอันนี้มันเอาไว้ลากดูว่าโอเคถ้าเกิดว่าเราจะซื้อแล้วทำกำไรเราจะขายทำกำไรตัวไหนอย่างเช่นสมมติว่าผมซื้อตัวนี้ นะครับผมก็ใส่ long position ก็คือจะ buy นะพี่หน้าซื้อเนี่ย จะเป็น long position นะครับเนี่ย เพื่อเราจะดูว่าถ้าเกิดว่า เราใส่เงินไป100,000 5% ของ 100,000 คือ 5,000 ถ้าเกิดว่าใส่เงินไป100,000 5% ของ 100,000 คือ 5,000 เหมือนกันก็คือบวกลบ 5,000 อะไรประมาณเนี้ย เราสามารถดูเปอร์เซ็นต์ได้ว่าจากตัวเนี้ยถึงตัวเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์จากตัวเนี้ยถึงตัวเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอก อันเนี้ยจะเอาไว้ในการเข้าซื้อนะครับในทางกลับกันจะเป็น short position short position คือขา sell ก็คือการเทรดลงเมื่อกี้คือการเทรดขึ้นอันนี้คือการเทรดลงนะครับมันก็จะมีเครื่องมือให้แบบนี้นะครับ อันเนี้ยเป็นฉบับมือใหม่เลยนะครับแผงฝั่งซ้ายเนี่ยมันก็จะเป็นการวาดเขียนต่างๆนะครับหากเราต้องการล็อกแบบนี้ใช่ไหม เราสามารถวาดเส้นไว้ก็ได้ แล้วก็ ล็อกไว้พี่ๆกดล็อกไว้ตรงนี้ก็ได้หรือว่าล็อกตรงนี้ก็ได้ เห็นไหม ถ้าเราล็อกเห็นไหมว่าถ้าเราล็อกไว้มันจะขยับไม่ได้เห็นไหม ขยับเส้นไม่ได้นะเราต้องปลดล็อกก่อนนะครับเราต้องปลดล็อกก่อนแบบนี้ก็ได้ ลบได้อะไรประมาณนี้นะครับทีเนี้ยมันจะมีรูปตาเปิดปิดอย่างเช่นผมวาดเส้นไว้ใช่ไหม ปุ๊บปั๊บแบบเนี้ย เราสามารถเปิดปิดได้สมมติว่าผมจะ ปิด ที่ผมวาดเมื่อกี้ใช่ไหมผมก็ hide drawing มันก็จะหายไปทีเนี้ยผมก็ กดเปิดตากลับมาเห็นไหมว่า ผมเปิดตากลับมา มันก็กลับมา ถ้าจะลบเส้นก็ตรงนี้หรือว่าจะลบทีเดียวก็ได้แบบนี้คือลบทีเดียวพี่ๆเปี้ยง ลบไปเลยทีเดียว นี่คือเมนูฝั่งซ้ายนะครับก็ใครอยากได้อะไรก็ลองไปกดเล่นๆกันดูอันแรกที่เราจะใช้คือวาดเขียนตรงนี้เส้นแนวตั้งแนวนอนต่างๆ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็อันต่อมาที่เราจะใช้นะครับ มันคือ long position กับ short position หรือว่า price range ก็ได้ก็คือ price range เนี่ยมันจะเอาไว้ ดูว่าจากตรงเนี้ย ถึงตรงเนี้ย กี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็กี่บาทอันนี้คือ7บาทเนี่ยถ้าหุ้นขึ้น7บาทจะเป็น 23% นะครับนี่คือ ตัวอย่างนะครับผมนี่คือตัวอย่างเนาะว่าไอ้ price range ตรงเนี้ย มันเอาไว้ทำอะไร ไอ้ price range ตรงเนี้ย มันเอาไว้ทำอะไรมันก็คือมันเอาไว้ว่าจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยกี่เปอร์เซ็นต์แล้วเป็นกี่บาทนะครับประมาณนี้ไหมขึ้น7บาท 23.5% เบื้องต้นเมนูวาดเขียนจะเป็นประมาณนี้ฝั่งซ้ายนะครับสมมติว่า พี่ๆไปเรียนเรื่อง trend line มา หรือว่าแนวรับแนวต้านมา มันก็จะใช้ตรงนี้ พี่ๆไปเรียนเรื่องฟิโบนัชชีมามันก็จะใช้ตรงนี้มันจะมีชื่อของมันอยู่เวลาพี่ๆไปเรียนอื่นๆเพิ่มเติมมันจะมีชื่อ indicator นั้นๆอยู่หรือว่ามีชื่อ การวาดเขียนตรงนั้นอยู่หรือว่าพี่ๆต้องการ mark ไว้ก็ใช้ตัวหนังสืออยากใช้สติ๊กเกอร์ตรงมาตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้สำหรับแผงซ้าย แผงบนนะครับก็คือการ search ชื่อเนาะ นะครับตัวนี้พี่ๆสามารถ search ชื่อได้เลยว่าจะเป็นหุ้นไทยหุ้นนอก search ได้หมดครับผม แล้วก็ บวกตรงนี้ครับผมเนี่ยมันจะเป็นการเทียบ symbol ว่าสมมติว่าผมจะเทียบปตทกับ SPX 500 แบบนี้ถ้าผมจิ้ม SPX 500เห็นไหมว่า SPX 500 มันจะถูกเปิดขึ้นมา ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากปิดทำไงเห็นไหมมันจะมีขึ้นอยู่แล้วกดปิดไปอันนี้คือเปิดปิด ข้างๆกันนะครับก็จะเป็น time frame time frame คืออะไร time frame เนี่ยคือตัวบอกว่า1แท่งอ่ะใช้เวลาเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าผมเปลี่ยนเป็น1 week แบบนี้ ไอ้กราฟ1แท่งเขียวๆเนี่ยมันคือ1 week ถ้าผมเปลี่ยนเป็น D หรือว่า day เนี่ย มันคือ1แท่งเขียวๆนี้คือ1 day ถ้าผมเปลี่ยนเป็น month นะครับ1แท่งเขียวๆก็คือ1 month นะครับสำหรับปตท. ทีนี้ข้างๆกันอีกคืออะไรข้างๆกันคือรูปแบบนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้รูปแบบแท่งเทียนกันนะครับมันจะมีบาร์ถ้าบาร์จะเป็นแบบนี้ ถ้าแท่งเทียนก็จะเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งส่วนใหญ่จะใช้กราฟแท่งเทียนกันนะครับหรือว่าจะใช้เป็น step ก็ได้แบบนี้เห็นไหม หรือว่าจะใช้เป็นนะครับ area ก็ได้ มันขึ้นอยู่กับว่า คนชอบใช้อะไรแต่ว่าส่วนใหญ่ทั่วโลกก็คือใช้รูปแบบแท่งเทียนกันนะครับมันก็จะเห็นราคาเปิดกับราคาปิดต่างๆนานาข้างๆกันนะครับคือ indicator เนี่ยครับผมมันเอาไว้เรียกว่าช่วย ในเรื่องต่างๆครับผมตัวอย่างเช่น indicator ในการดูเทรนหรือว่าตัวชี้วัดในการดูเทรนว่าเทรนเป็นขาขึ้นขาลงเนี่ยมันคือ EMA แบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเวลาทุกคนไปเรียนในอนาคตมันก็จะมีว่าทฤษฎี EMA การใช้งาน EMA การใช้งาน Indicator XXX การใช้งาน Indicator 1 2 3 มันก็จะบอกไปเรื่อยๆแบบนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ไปเรียน Indicator มันก็จะมาตรงนี้เพื่อที่จะเปิดนะครับพี่ๆก็ประมาณนี้ นี่คือ Indicator นะครับ อันนี้มันเปิดไม่ได้ครับผมเพราะว่าเรียกว่าอะไรเวอร์ชันฟรีพี่ๆเห็นไหม เวอร์ชันฟรีเนี่ยมันใช้ Indicator ได้2อันก็คือผมเปิดอันนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย1อันนะครับ ผมเปิดอันนี้ขึ้นมาแล้ว1อันไง มันก็เลยไม่ได้ ทีนี้ผมจะปิดอันนี้ทิ้งปึ้ง แล้วก็ผมปิดอันนี้ทิ้ง ทีนี้มันจะเปิดได้แล้ว indicator ก็คือผมจะใช้ EMA ในการดูเทรนแบบนี้ผมก็เปิด EMA ขึ้นมา เหมือนเดิมครับทุกคนถ้าเกิดว่าเราจะปรับแก้หรือว่าจะทำอะไรบางอย่างกับสิ่งที่เราเปิดขึ้นมามันจะไปที่รูปฟันเฟืองหรือว่าเราต้องการเปิดปิดเนี่ยกดรูปตาเห็นไหม กดรูปตามันจะเปิดปิดกลับไปกลับมาทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะปรับแต่งหรือว่าแก้ไขให้มาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้เหมือนเดิม แล้วก็มาใส่ค่าต่างๆนานาซึ่งเวลาทุกคนไปเรียนคนสอนเขาจะบอกว่าให้ใส่ค่านี้นี่นี่ทุกคนก็ใส่ตาม แบบนี้นะครับอย่างเช่นผมใส่ตัวอย่างเป็น200แบบนี้ หรือว่าจะปรับเป็นสีอะไรเป็นสีแดงก็ได้หรือว่าเป็นสีม่วงก็ได้ นะครับ ถ้าเกิดว่าผมเปลี่ยน time frame จะเป็นแบบนี้ มันก็จะบ่งบอกได้นะครับว่า indicator เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับก็ indicator อะไรก็ตามจะอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับแล้วก็เรื่องต่อมาเนี่ยลองตั้งแจ้งเตือนซิเวอร์ชันฟรีได้ไหมนะครับ ผมตั้งแจ้งเตือนปุ๊บ ตั้งแจ้งเตือนได้นะพี่ๆเห็นไหมตั้งแจ้งเตือนได้ด้วยนะครับแม้จะเป็นเวอร์ชันฟรีก็ตามนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับส่วนของการแจ้งเตือนว่าโอเคถ้าเกิดว่าถึง 35.5 ให้แจ้งเตือนผมนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเมื่อราคามาถึง แล้วก็พี่ๆจะเห็นว่า ไอ้ตรงเนี้ยมันอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะครับ ตัวเนี้ย มันอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วมันคืออะไรมันคือแถบ favorite นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าผมติดดาวเห็นไหม มันติดดาวเพื่อการหาง่ายอย่างเช่นผมติดดาวไว้เป็น horizontal line ปิ้งเห็นไหมไอ้ที่ผมติ๊กเมื่อกี้มันขึ้นมา ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมจะเอาออกใช่ไหม ผมก็มาตรงนี้ แล้วก็ผมเอาออกนะ ปึ้งเห็นไหมว่ามันหายไป ผมเอาออกอีกปึ้งเห็นไหมว่ามันหายไปแล้วก็เราสามารถปรับซ้ายขวาได้นะครับผมเราสามารถเลื่อนได้นะว่าจะเอามันไว้ไหนประมาณนั้นครับผม ประมาณนั้นมันเลื่อนได้นะครับก็ลองปรับกันดูนะครับ เนี่ยผมติดฟิโบนัชชีปึ้งเห็นไหมว่ามันจะขึ้นมา แล้วก็กดออกไปนะครับ ก็มันเอาเข้าออกได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะทำให้ไอ้นี้หายไปมันเคืองหูเคืองตาเนี่ยเราสามารถหยิบได้ก็คือเอาเมาส์คลิกแช่เลื่อนไปเลื่อนมาได้ อันนี้เลื่อนไปเลื่อนมาได้ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเอามันหายไปเลยเนี่ยปิดมันไว้ก่อน กดรูปดาวตัวนี้ซ้ายล่างปึ้งมันหายไปถ้ากดรูปดาวกลับมาปุ๊บ มันก็จะกลับมาอันนี้คือแผงซ้ายแล้วก็ฝั่ง บนแบบนี้นะครับส่วน อีกฟังก์ชันที่สำคัญมากสำหรับในการ เฝ้าก็คือ ขวาบนสุดตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงนี้นะ watch list ตรงนี้สำคัญมาก ตรงนี้มันคือ list ครับผมสมมติว่าผมจะเพิ่มหุ้นขึ้นมาใช่ไหม สมมติว่าผมจะตามหุ้น AOT ผมก็ เดี๋ยวผมเอาออกหมดนะ ปุ๊บปุ๊บอันนี้คือการเอาออกพี่บีเห็นไหม จิ้มแล้วก็ไม่จิ้มก็ได้แค่เลื่อนตรงนี้พี่บี้จะเห็นกากบาทขวาบนอันนี้คือเอาออก หรือว่าพี่บี้จะ create list แบบนี้ อันเนี้ย มันไม่สามารถใช้ได้เพราะว่ามันเป็นเวอร์ชันฟรีก็คือเราไม่สามารถสร้าง list เพิ่มได้มันจะมีแค่ list เดียวที่สามารถสร้างได้นะครับดังนั้นเนี่ยบางอย่างมันต้องเสียตังค์แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมใช้ฟรีก็พอแล้วนะครับผมทีนี้ ผมจะสอนวิธีการใช้งานนะครับก็คือแบบเพิ่ม list หรือว่าลด list นะครับก็ ถ้าการกดเครื่องหมายบวกตรงนี้มันคือการ add list เพิ่มมาอย่างเช่นผมจะเพิ่มปตท. หรือว่าเพิ่มกราฟเซตนี่ก็ได้เพิ่มผมอยู่ตลาดไทยผมก็เพิ่มเซตเข้ามาอันนี้มันก็จะเป็นกราฟของตลาดไทยแล้วก็กดบวกปึ้ง มันก็จะกลับมาถ้าเกิดว่าเรากากบาทมันก็จะหายไป อันนี้คือการเพิ่มลดนะครับอย่างเช่นผมเพิ่มเซตมาแล้ว ทีเนี้ย สมมติว่าผมมีหุ้นอยู่5ตัวที่ผมชอบใช่ไหมผมก็ บวกเข้ามา แล้วก็ปตท.แบบนี้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยากแยก part ใช่ไหมว่าอันนี้เป็นหุ้นผมก็คลิกขวาตัวนี้แล้วก็ add section ตัวนี้ ผมก็จะพิมพ์ว่าอันนี้ double click นะครับทุกคนเนี่ย double click นะ ถ้าเกิดว่าจะเอาออกก็กากบาททิ้ง อันเนี้ยผมก็จะพิมพ์ว่าหุ้น ทีนี้ถ้าผมจะเพิ่ม section อีกได้ไหมได้พี่ add section ปึ้งทีเนี้ยอันเนี้ยมันขยับเลื่อนลงได้เห็นไหมมันเลื่อนลงได้นะครับ ผมจะเลื่อนลงมาด้านล่างและผมจะสมมติว่าผมเทรดคริปโตด้วยผมก็จะพิมพ์คำว่าคริปโต คริปโต แบบนี้ ทีนี้การเพิ่มครับผมเราก็คลิกขวาตรงนี้ก็ได้ add symbol ผมจะเพิ่มแบบ AOT เข้ามาแบบนี้ AOT แล้วกดบวกปึ้ง มันก็จะขึ้นใต้ตรงนี้ สมมติว่าผมจะเพิ่มคริปโต ผมมาจิ้มตรงนี้ แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ add symbol ปึ้ง BTC USD แบบนี้ เห็นไหมว่ามันจะเพิ่มขึ้นข้างล่าง section ที่ผมสร้างไว้ อันนี้ครับผมคือ list เบื้องต้นนะครับ การเพิ่ม list และการลด list เบื้องต้นเนี่ยสำคัญสำคัญเนี่ยมีแค่นี้เลยครับผม สำคัญสำคัญมีแค่นี้เลย ที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นฟังก์ชันเพิ่มเติมที่เรียกว่าทุกคนจะได้ใช้อนาคต นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นฟังก์ชันสแกนหุ้นนะครับ ผมก็ซ้ายล่างเนี่ย Stock Screener มันก็จะมีการตั้งค่า ซึ่งถ้าเกิดว่าทุกคนไปเรียนในอนาคตเพิ่มเติม คนสอนเขาจะสอนว่าต้องตั้งค่ายังไงอะไรบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการใช้งาน TradingView ในเบื้องต้นนะครับ สรุปอีกหนึ่งรอบครับผมก็ฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการวาดเขียนต่างๆครับผม เป็นการวาดเขียนต่างๆนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็น indicator แล้วก็ในส่วนของ time frame รูปแบบแท่งเทียนนะครับ แล้วก็ list เนี่ยก็คือการเฝ้าดูของเรานะครับ ว่าการเฝ้าดูเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ การใช้งานเบื้องต้นประมาณนี้สำหรับ TradingView นะครับ